อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขณะนี้เราอยู่ในพื้นที่เมืองมารัชนะครับซึ่งอยู่ในสถานที่อพยพของผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวนะครับขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับเรา กำลังแจกอาหารกับที่นี่นะครับซึ่งเป็นการให้อาหารประจำวันนะครับต้องใช้งบประมาณวันละ ประมาณเกือบ สองแสน บาทนะครับโดย มูลนิธิอินซานนะครับก็ดูแลในพื้นที่นี้นะครับ จากการที่ได้รับฟังการ นำเสนอข้อมูลของมูลนิธิอินซานนะครับ เมืองมารัสเนี่ยมีประชากรหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะครับซึ่งก็ได้รับเป็นผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งหมด หลายหมื่นคนเสียชีวิตไป สองหมื่น คนนะครับซึ่งตรงตอนนี้นะครับเราได้นำอาหารมามาแจกจ่ายที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป ไปดูสถานที่นะครับที่ที่เกิดเหตุนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งของมูลที่อินซานนะครับซึ่งจะมีผู้อาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็มีเด็กจำนวนสามร้อย คนนะครับซึ่งก็ เต็นท์หลังนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่ ใช้กิจกรรมทั้งหมดทุกระดับนะครับจากการที่ทางมูลที่อินซานได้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 บอกกับเราว่า วันแรกเนี่ย ทุกคน ไม่พูดเลยนะครับ เขาตกใจกับเหตุการณ์แล้วเขาเขาไม่สามารถที่จะ แสดงออกได้นะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่เขา ช็อกนะครับแล้วก็ ทางมูลนิธินะครับก็ได้ ปฏิบัติการหรือดำเนินการทาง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 จิตวิทยาโดยการค่อยๆเยียวยาจิตใจ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของมารัสจะเป็นที่เป็นพื้นที่ที่เสียหายหนักมากที่สุดนะครับในบริเวณนี้เป็นที่ชุมชนขณะนี้จะจะมีรถแบ็คโฮกำลังทำงานนะครับแล้วก็ที่นี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ บ้านถล่มแล้วก็บางอาคารถึงแม้ไม่ถล่มก็มันเกิดการร้าวแล้วก็มันเกิดการแตกอะไรต่างๆก็รอทางรัฐบาลก็รอที่จะทำลายตึกทิ้งนะไม่สามารถอยู่อยู่ได้ในพื้นที่นี้นะครับซึ่งก็ ตรงนี้นะครับถ้าเราเห็นนะครับก็หมดเลยนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา สามทุ่มนะครับเรามาถึงที่เมือง Adıyaman นะครับเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เรามานะครับแล้วก็เรามีภารกิจในเมืองนี้ เราจะมีการ มอบที่พักอาศัยชั่วคราวที่เป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็แจกอาหารนะครับเราใช้สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่พักนะ หนึ่งคืนนะครับที่นี่เนี่ยมีประชากรอยู่นะแปดแสนคนนะครับซึ่งก็อพยพจากเมืองนี้ไป สามแสน คนนะครับ ระหว่างทางที่เราเข้ามาในเมืองนี้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครอยู่ในในในเมืองในอาคารเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าอาคารที่เรามาอยู่ที่นี่เป็นโรงเรียนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่ ยังใช้การได้นะครับแต่ก็ <coughs> อย่างที่เห็นนะครับก็อันนี้คือ ร่องรอยของแผ่นดินไหวในวันที่หกนะครับอาคารนี้ยังยังใช้การได้นะครับที่เห็นรอยร้าวนี้ก็เป็นแค่ฉากผนังที่มันมันมันแตกนะครับเพียงแต่ว่าโครงสร้างอาคารยังใช้ได้อยู่ครับที่นี่ก็ ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบมากระยะการให้ความช่วยเหลือน่าจะอยู่ในระยะหนึ่งปีถึงสองปีนะครับทางการของรัฐบาลตุรกีนะครับ ได้สำรวจ ทุกอาคารอาคารเรือนทุกอาคารบ้านเรือนทั้งหมดแล้วนะครับที่จะต้องอยู่ในการควบคุมและก็หลังจากนี้ก็จะดำเนินการ ทุบทิ้งแล้วก็เคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะครับ